ก็สวัสดีครับ สวัสดีน้าๆนักตกปลาและก็ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่ที่หมายอ่าแถว อ่าแม่น้ำมูลจังหวัด บุรีรัมย์นะครับอำเภอสตึกนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นที่ดูดทรายนะครับ นะ ข้างหลังผมเนี่ยนะครับเป็นที่ดูดทรายเก่านะครับเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ข้างหลังเนี่ย นะครับเป็นที่ดูดทรายเก่านะครับ อ่าเมื่อปีที่แล้วน้ำท่วมล้นเข้ามานะครับ มีปลาเข้ามาเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ ถัดไปนะครับขยับเข้าไปนิดนึงนะครับก็จะเป็นแม่น้ำมูลนะฮะวันนี้ก็จะมาหาเลาะ ตีเหยื่อปลอมนะครับตกปลาช่อนเห็นปลาอะไรก็ตกนะครับตกไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวยังไงก็ มาดูกันว่าวันนี้จะมีผลงานให้น้าได้ชมกันหรือเปล่ายังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงก็ ไปผมไปชมคลิปกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะตอนนี้ลืมบอกไปเวลาหกโมงตรงนะครับบรรยากาศก็ ครับประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปลุยกันเลยไปครับ เดี๋ยวจะลองเลาะตีกบยางก่อนนะครับช่วงเช้าๆลองดูนะครับ นี่นะครับ ใครสนใจก็ ทัก เฟซส่วนตัวมาได้นะครับ ก็จะทำจำหน่ายเหมือนกันนะครับตัวนี้นะ หมายก็จะประมาณนี้นะครับ น่าจะเป็นหมายมหาชนเหมือนกันนะ ไปครับไม่โดน ตรงนี้มีแอ่งน้ำด้วยครับท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นแอ่งน้ำ ไม่มีตัวเลยเหรอ ไม่ได้เช็คสายด้วย กัดปุ๊บเอาเลย เอาใหม่ เอาใหม่ เอา ติดกิ่งไม้อีก พอรีบแล้วเป็นอย่างนี้ทุกที แตกแล้วไม้กูนี่ โอ้ย ไม่ทันแล้ว ตกใจไปแล้วครับ ปลาตกใจหนีไปแล้ว นอนอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ ติดหญ้าซะก่อน เรียบร้อยครับท่านผู้ชม อุ้ย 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 อุ้ยเบรกออก อุ้ย อุ้ยอุ้ยแย่แล้วท่านผู้ชม เบรกออก อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลง เดี๋ยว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  เฮ้ย อย่านะอย่านะ โอ้ย เข้าสองเงี้ยงเลยครับ เข้าสองเงี้ยงเลย เรียบร้อย yes เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังสั่นอยู่ ยังสั่นอยู่ครับท่านผู้ชม นี่ครับกบยาง ชะโดกัดกบยางฮะ นี่ครับ โห กิโลวะเนี่ย สุดยอดครับ นี่ฮะ สำเร็จ เปิดประเดิมครับตัวแรกบิ๊กบึ้มเลย นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับท่านผู้ชมมาแล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้น่าจะ กี่โลวะเนี่ย สี่ได้เปล่า แต่ใหญ่จริงฮะ นี่ครับสุดยอด โอเค โอ้โหสุดยอดครับผม สุดยอดครับสั่นเลยท่านผู้ชมนี่ฮะ กัดกบยางไดโนนะครับ action ดีตีน้ำดังครับชะโดยังอดใจไม่ไหวเลย ตีน้ำดังจริงครับ action นี้สุดยอดเลย โอ้โห